สำหรับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงกุมารทองพิมพ์โบราณหลวงพ่อกอย วัดเขาดินใต้ ปี 2557 ขนาดพกพาเนื้อโลหะอาถรรพ์ล้วนๆ ประสบการณ์สุดๆในขณะนี้ ทางสายเขมรโบราณ คือเป็นทางเลือกที่ดี จะรู้จักกันดีถึงเรื่องความขลังความศักดิ์สิทธิ์ความเฮี้ยนของกุมารทองของหลวงพ่อกอย เพราะเป็นกุมารทองกึ่งเทพกึ่งพรายที่มีฤทธิ์สูงมากทางด้านโชคลาภเมตตาค้าขาย เหมาะสำหรับเลี้ยงไว้เรียกโชคลาภค้าขายเรียกลูกค้า เฝ้าบ้านเรือกสวนไร่นา กันคนมาปองร้ายทำไม่ดีมีร้ายแก่เรา สามารถมีฤทธิ์เป็นพรายกระซิบบอกเหตุร้ายหรือข่าวดี ที่กำลังจะมาถึงช่วยทำมาค้าขาย เรียกคนเข้าร้านแก่ผู้เลี้ยง และสามารถกันพูดผีปีศาจกันคุณไสยคุณผี คุณคน อุบาท และสิ่งอัปมงคลทั้งปวงไม่ให้เข้ามากล้ำกลายผู้เลี้ยง ไม่ให้เกิดอันตรายประดุจลูกดูแลพ่อแม่บังเกิดเกล้า พุทธคุณแห่งกุมารทองนี้มีมากมายมหาศาลดุจจะพรรณนา จงเร่งหามาบูชา